ชมด้วยนะครับพบกับผมนะ MaxGaming นะครับวันนี้ผมจะมาเล่น Medic ตามสัญญานะครับ โอเค ไปดูกันเลยดีกว่านะครับรอสักครู่นะครับ loading นะครับ searching server นะฮะ search นะฮะ searching server โอเค รอสักครู่นะฮะ Medic นะครับ วันนี้จะมาเล่น Medical นะฮะ ก็ดูกันดีกว่าว่า จะ loading server ได้นานอีกไหมนะฮะ เพราะว่าหลังจากอัปเดตมานี่เซิร์ฟเวอร์รู้สึกจะเน่าบ่อยนะฮะ โหลดค่อนข้างนานนะครับUFO site UFO crash site deathmatch นะฮะ รอ loading สักครู่นะฮะ โอเค ดูไปดูนะว่าฝั่งไหนที่เราเล่นได้บ้าง เอ้ย แม่งไม่มีคนเล่นเลยวะ แม่งต้อง waiting for player นะไม่รู้ว่าคนเขาหยุดเล่นกันหรือเปล่าหรือว่ายังไง อ๋อมาแล้วมาแล้ว ตัวอะไรวะน่ะ อือหือเรียบร้อย กำลังบินกลับนะตอนนี้ อุ้ยเอ้ยแม่งกวนตีน ยืนนิ่งให้ยิง ครับเสียงอาจจะเงียบเงียบนิดนึงนะต้องขออภัยด้วยนะฮะ แม่งหายไปไหนแล้ววะ เจอแล้ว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  เรียบร้อย โง่นะฮะ โง่พอโง่นะ
Revenge.
เล่นกัน 1-1 นะฮะ เดียวๆนะครับ อีกฝั่งนึงก็
Victory!
กำลังเข้ามานะครับ แล้วก็ออกแล้วด้วยนะครับ โอเค หมอก็ไม่ได้เล่นยากครับ เพราะว่าปืนโหดนะครับ อะไรๆก็นะครับ ปืนนี้ครับ ซ่อม13,000 อ้าว แม่งไม่มีใครเล่นเลยนะฮะ โอเค ออกก่อน จะไปดูกันครับว่าเล่นเซิร์ฟไหนได้บ้างนะ เฮ้ยโหลดนานนะเกมนี้นานมากครับ โอ้ย นาน เมตาด็อกเดธแมทนะฮะ นานมากนะครับ ดูว่าโหลดนานไหม โอเค ไม่นาน โอ้โห ด่านนี้คนเล่นเยอะ อยากเล่นมานานละ จัดเลยครับ
Your team has taken
จบไปหนึ่งลายครับ ตอนนี้
first kill.
ลายที่3ครับตอนนี้
Now the team champion. Double kill. Triple kill.
จบไปอีกครับ 4 ลายครับตอนนี้
Quad kill. Bloodbath.
ครับลายที่4ครับตอนนี้
Unstoppable.
ลายที่5ครับตอนนี้
Rampage.
จบไปอีกครับ 6 ลายครับตอนนี้ 8 ลายแล้วครับตอนนี้ ไม่ทันครับตอนนี้
Annihilation.
หมอเก็บก็ตายอะไรครับ บอกเลยเลย
One man army.
โว้ได้ยินเสียงอะไรอยู่ตรงนู้น โว้
Godlike.
ตอนนี้ครับผมมา ช่วยเอาคิวนะฮะ ช่วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนยิงโดนยิง ตรงไหนวะ
Champion killer.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนยิง
Headshot.
20แล้วตอนนี้
Champion killer.
นั่นแหละ
Godlike.
โอ้โหโอ้โหโอ้โหนั่นไง สกอร์15,000นะ โอ้ยวิ่งเลยตอนนี้ โอเคอีก2 นาทียังไงก็ทันครับบอกเลย ไปบุกต่อครับ let's go let's go let's go there โอเค
Headshot.
โว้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 
Champion killer. Revenge.
โดนได้ไงวะ แม่งเพิ่มเลือดได้ด้วยไป27ครับ27ต่อ30นะครับ อีก1 นาที28แล้วตอนนี้ น่าจะอยู่ในนี้นะ28แล้วนะฮะ โอเค รออีกไม่นานนะฮะ โอเค ชนะครับ ที่1แล้วตอนนี้ โอเค เราเล่นอีกสักตาหนึ่งนะฮะ ผมก็ไม่ว่างแล้ว จะไปเขาน์ดาวน์ปีใหม่กันบ้างนะครับ โอเค <laughs> โอเค ก็ลงคลิปก่อนเขาน์ดาวน์ปีใหม่นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะเดินทางโดยสวัสดิภาพนะ ปลอดภัยกับการเดินทางปีใหม่นะ เที่ยวให้สนุกนะครับ ผมก็ cast เกมนะครับ ครั้งนี้ก่อนไปนะฮะ โอเค แล้วก็อาจจะกลับมา cast ทีหลังปีใหม่กันได้เลยนะฮะ โอเค First Blood นะครับ ตอนนี้
Kill. Double kill.
โว้โว้โว้มันเกิดแล้ว โอ้ยตาย
Now the team champion.
นั่นไง เกือบครับ เกือบ สัมผัสถึงเสียงพลังงานบางอย่าง
Dying ain't much of a living Son.
Revenge.
เก็บ2คิวครับตอนนี้
Headshot. Double kill. Bloodbath. Triple kill.
สัมผัสได้ครับถึง ตัวเล็กสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆนะฮะ โอเคโดนยิงแล้วนั่นไง จบชีวิตลงอีกแล้วนะ
Unstoppable.
จบชีวิตลงอีกแล้วนะอีก2ตัวนะ
Rampage. Headshot. Domination.
หนีไม่ทันแล้วครับตอนนี้
Annihilation.
ผมไม่ปล่อยให้หนีแน่นอนครับ ยืนนิ่งให้ยิงมันยังไม่ยิงแล้วตอนนี้
One man army.
ไปฝั่งนู้นเร็วมากครับตอนนี้ ต้องรีบมาเก็บฝั่งนี้ก่อน อยู่ไหนวะ โอเคไม่เจอไม่เป็นไรครับ ยังไงเราก็นำที่1แล้วฮะตอนนี้ อย่าไปเครียดอะไรกับมันครับ โอเคฝั่งเราฆ่าเลยละ เดี๋ยวมันก็จะเกิดนะฮะ โอเคช็อตแล้วนะฮะ เก็บอีกหนึ่งหัว โอ้หมอนี่ก็ช่อยย่อยนะเนี่ย เก็บเรียบร้อย ไม่ทันไรก็ตายแล้วนะฮะตอนนี้ โอ้ย Q assist นะฮะ
Headshot. Godlike.
พี่อยู่ไหนวะ นู่น
Godlike.
หมอฝั่งมันไม่ใช่เล่นๆนะฮะ
Godlike.
เขาไม่ได้มาเยอะนะ เขามาจริงนะคราวนี้
Godlike.
โอเค เหลือไอ้ stealth หายไปไหนตัวนึงวะ อ้าว แม่งแฮร์ไลท์แฮร์ไลท์กันไปเลยเนี่ยฮะ ถึงกับแฮร์ไลท์กันไปเลย เฮ้ย อย่าใช้ระเบิดแสงที่มองไม่เห็น
Bleed out.
โอเค แอคท่าบ้าง ไม่ได้แอคนานแล้ว โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ วันนี้ก็เอาไปเอาพอแค่นี้นะฮะ โอเค ก็ไปต่อกับ part หน้ากันดีกว่านะครับ ก็ไม่มีคนเล่นแล้วนะหาคนเล่นยากสำหรับวันนี้ MaxGaming ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ ก็ฝากไลค์คลิปแล้วก็ Subscribe Channel นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ MaxGaming นะครับ แล้วก็แชร์คลิปให้เพื่อนๆดูได้ด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วเนาะก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ แล้วก็ติชมได้นะครับ ก็ขอใช้คำพูดสุภาพสุภาพนะครับ ก็มีอะไรก็ติดต่อทางแฟนเพจได้นะครับ ส่วนลิงก์จะทิ้งไว้ใน description นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ